อืมอืมหนาวหนาวนะ สวัสดีค่ะหรือยัง
Regarde quelque chose.
มาเชิญดูสวัสดีค่ะทุกค
Regarde les mains, maman.
น
Qu'est-ce qu'elle a fait, maman?
สวัสดีค่ะ
Fais voir, maman. Fais voir. Regarde, regarde.
สวยไหมอุ๊ยติลูกใคร C'est No c'est moi de Noël มา มา
Ah, mais oui, mais ma chérie.
มาทำเล็บจ้ะ สวยไหม สวย อะ
On va vite, on va vite à la maison pour goûter.
หนาวหนาวจ้ะมือนี่หนาวมากๆเลยจ้ะมือนี่
Tu veux quoi, les donuts?
หนาวแห้งค่ะ คือจังอันลมลมมันพัดอันอายน้ำแข็งมาสิล่ะหนาวเข้าหัวใจเลยมึงดูคุณนะครึมเป็นแบบใดบ่รู้โอ้ยหนาวคักจ้ะมื้อนี้หกองศาเหรอ รู้สึกได้หกองศา
Monsieur,
ฮะ
bon monsieur.
ฮะ
Ma chérie.
ป๊าดพ่อใหญ่อันนี้เราบ่หนาวเลย
Allez, allez, croque.
หมู่เขาใส่เสื้อผ้าน่ะ <laughs> ใส่เสื้อผ้าผ้าพันคอ เจ้าของเราบ่ใส่ฮอดเสื้อ
Allez, on y va.
ไป ลมลมพุ่นน่ะลมพัดมาแต่ละเทื่ออะไรคะไปไปฮะลมลมเย็นเย็น
Il est à côté, là.
โอ้ยหิวหลาย
Non.
ถ้าไปกินอยู่บ้านก็บ่ได้
Allez, continue,
โอ้หนาวหนาวไปไปแดดมีแดดอยู่เด้แต่ว่าหนาวหนาวก็จังอันอยู่ในน้ำแข็งนี่ล่ะหนาวไหมเอลิสน่ะฮะเอลิสหนาวอยู่บ่ป้อนมามาสิแข็งแล้วฮะมือมามาสิแข็งเหรอบ่ได้ใส่ถุงมือจักหนาวบ่หนาวขนาดป๊าป๊ายังใส่ถุงมือจ้ะ <laughs> เบิ่งโลดขนาดป๊าป๊ายังใส่ถุงมือคุณจ้ะใบไม้โลนเบิดแล้วหนาวหนาวหนาวผู้ใดบ่หนาวก็อย่าเด้อข้อยหนาวหนาวโอ้ยคือจังอยู่อั่นในอั่นน้ำแข็งนี่ล่ะอยู่ในตู้เย็นช่องฟรีซแหมลมพัดมาเย็นวาบวาบมา
Élise, attends-nous.
รอก่อนเอลิสรอด้วยเฮ้ยรอก่อน
Ma croque.
โอ้ <laughs> โอ้ยินหน่อยๆมันบ่หนาวอ่ะยินหน่อยๆหนาวอยู่บ่ยินหน่อยๆนะฮะอุ้ยหนาวจุงเบยไปจ้ะกลับบ้านกัน